สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึง การขยายมิลเลนใน EP 3 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป แบบสั้นๆหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการขยายมิลเลนนะครับของบล็อก ลูกค้านะครับ เป็นบล็อกเก่านะครับบล็อก อันนี้เป็นบล็อกประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลูกค้า ต้องการให้ขยายมิลเลนเพิ่มนะครับ เราก็ต้องมาทำบล็อกใหม่นะ ขยายเพิ่มลงไปอีก3 มิลนะ ให้บล็อก ก็ใหญ่ๆขึ้นนะ เรา เอาบล็อกมาทาบกับบล็อก auto นะครับ เอาบล็อกสำเร็จมาทาบกับบล็อก auto นะ แล้วก็เพิ่มลงไปอีก3 มิลนะ3 มิลนะบล็อกใหญ่ๆนะ นี่นะครับ นี่จุดเดิมนะครับ นี่จุดเดิม ก็จะประมาณนี้นะบล็อกเดิม ขยายลงมาอีก3 มิลนะ3 มิลก็ใหญ่ๆขึ้นอีกนิดนะ พอขยายเสร็จแล้วเราก็ตัด ใช้กรรไกรตัดบล็อก auto นะ การขยายมิลเลนนี่ขยายได้ กรอบชนิดเดียวก็คือเกาะซ้อนร่องนะครับแบบเป็นเอ็นนะ อันนี้คือเราขยายเอ็นออกได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นกรอบเต็มนี่ขยายมิลเลนไม่ได้นะเพราะว่า ไม่มีพื้นที่ให้ ขยายนะ ถ้าเราขยายมิลเลนเราต้องขยับ เอาเอ็นตรงนี้นะขยายเอ็นออกมา ขยายเอ็นออกนะครับให้มัน กว้างกว่าเดิม ไม่งั้นจะใส่บล็อกไปไม่ได้นะ ขยายเอ็นออกนะ ขยายเอ็นให้ใหญ่นะ อันนี้การขยายมิลเลนนี่ ทำได้แต่กรอบแค่นี้นะกรอบซ้อนร่องนะ กรอบซ้อนร่องแล้วก็กรอบเจาะน็อตนะ ถ้ากรอบเต็มนี่ขยายไม่ได้นะ ในบล็อกแบบนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะ ใหญ่ขึ้นกว่าบล็อกเดิมนะ ทำไมต้องขยายมิลเลน เพราะว่าลูกค้า ต้องการให้ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะ จะได้มีพื้นที่การมอง ได้เยอะขึ้นนะ อย่างอันนี้เป็นเลน flat top นะ อันนี้เป็นเลน2ชั้นนะครับมอง เป็นเลนอ่านหนังสือนะครับกับเลนมองไกลนะ นี่ก็เลน2ชั้นนี่เป็นเลนอ่านหนังสือนะ แบบ flat top นะครับครึ่งวงกลมนะ ใน flat top ครึ่งวงกลมนะครับ ลูกค้าต้องการขยายมิลเลนนะ ทำให้จุดอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตะไบบล็อกนะ แต่งรูปทรงก่อนเข้าเอาเลนเข้าเครื่องฝนนะ อันนี้เป็นบล็อก auto บล็อกที่ทำขึ้นมานะ ขยายมิลเลนออกอีก3 มิล ก็จะใหญ่กว่าของเดิม มากเลยนะ นี่ก็เป็นวิธีการขยายมิลเลนนะ อาจจะขยายลงด้านล่าง 3 นะครับ บางครั้ง ก็อาจจะขยายข้างบน 1 ข้างล่าง 1 ให้เท่ากันนะครับ แต่อันนี้ ขยายลงด้านล่าง 3 นะครับ เพื่อที่จะมี พื้นที่การ อ่านหนังสือนะพื้นที่การมองนะครับ เอาไว้อ่านหนังสือได้มากขึ้นนะ จะได้ไม่หลุดกรอบนะเลนจะได้ไม่หลุดนะ ถ้าไม่ขยายมิลเลนนี่คือ อาจจะมีพื้นที่การมองเห็นการอ่านหนังสือเนี่ยน้อยลงนะครับ ลูกค้าต้องการ ให้พื้นที่อ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นก็ต้องขยายมิลเลนให้มากขึ้นนะ นี่ก็คือคร่าวๆในการขยายมิลเลนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าสั้นๆนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้เป็น EP 3 นะครับ วิธีการขยายกรอบเพิ่มกรอบให้ใหญ่ขึ้นครับ หรือว่า ขยายมิลเลนนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ